ไปเจอคลิปหนึ่งมาไม่ใช่คลิปหนึ่งสิไปเจอใน Reddit นะคะ เขา มีผู้หญิงคนหนึ่งเขียนมาว่า ผิดไหมที่เธอไม่ให้ข้าวลูกเลี้ยงกินนะคะเรื่องราวมีอยู่ว่าสาวคนนี้นะคะแต่งงาน กับสามี ฝรั่งคนหนึ่งแล้วกันนะคะ มีลูกด้วยกัน2คนเขามีลูกกับอดีตภรรยาอายุ16ปีนะคะลูกอยู่กับอดีตเมียแล้วทีนี้ คือลูกก็อยู่กับเมียเขาก็ส่งเสียเลี้ยงดู เมียเก่านะคะลูกส่งเงินให้ลูกนะคะแล้วก็ดูแลครอบครัวนี้แรกๆนะคะเมียเขาไม่มีงานทำนะคะเขาก็ทำงานคนเดียวทำงานหนักนะคะ ดูแลลูกดูแล ทั้งสองครอบครัวนะคะ แล้วทีนี้มีวันหนึ่ง อดีตเมียของเขานะคะเมียเก่า มีเหตุต้องไปอยู่ในฮ่องกงนะคะดังนั้นลูก จำเป็นที่จะต้องมาอยู่ในความดูแลของเขาอย่างสมบูรณ์แบบนะคะหลังจากที่ลูกชายอายุ16มาอยู่ด้วยกัน แรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาตกงานนะคะตกงานแล้วก็ เธอก็ออกไปหางานทำนะคะ หลังจากที่สามีตกงานมีรายได้จากเธอ ทางเดียว ดังนั้นการเงินภายในครอบครัวเริ่มมีปัญหาเริ่มฝืดเคืองนะคะ อาหารการกินเริ่มไม่พอใช้ลูกสองคนเริ่มไม่พอกินแล้วลูกชายอายุ16ปีก็ไม่ได้ออกไปทำงานพาร์ทไทม์นะคะซึ่งอายุ16เนี่ยสามารถออกไปทำงานพาร์ทไทม์ได้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ออกไป วันๆไม่ทำอะไร ตั้งหน้าตั้งตาไปเรียนแล้วก็กลับมาบ้าน มาเล่นเกมแล้วก็กินข้าวนะ ซึ่งสามีก็ไม่กระตือรือร้นอะไรเลยนะคะจนในที่สุด สภาพคล่องในบ้านเริ่มขาดแคลน เงินที่จะซื้อข้าวเริ่มไม่มีนะคะ ดังนั้นแล้วก็จะอดมื้อกินมื้อบ้าง เธอพยายามให้สามีออกไปหากิน หางานทำเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยแล้ว ฉันจะดูแลบ้านดูแลลูกเป็นอย่างดีคุณออกไปทำงานเลยนะคะซึ่งเธอก็เก็บความน้อยใจมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งเธอนั่งกินข้าวอยู่แล้วลูกเลี้ยงก็เดินลงมาจากข้างบนนะคะลงมาบอกว่าขอฉันกินข้าวด้วยได้ไหมเพราะว่าฉันไม่ได้กินข้าวมา2วันแล้วนะคะซึ่งเธอก็บอกว่า อันนี้เป็นข้าวของฉันเป็นจากเงินที่ฉันซื้อ คุณไปขอพ่อคุณสิ เพราะว่าฉันไม่มี ความรับผิดชอบที่ฉันจะต้องมาดูแลคุณคุณไปขอพ่อคุณสิ แล้วทีนี้ เด็กก็เลยบอก ถ้างั้นฉันจะโทรไปฟ้องแม่ คือหลังจากนั้นคือเมียเขาก็ออกมาจากฮ่องกงอะนะคะ เด็กก็เลยโทรไปหาแม่ แม่โกรธมากนะคะ แม่ของเด็กโกรธมาก แล้วก็เอาเด็กกลับไปอยู่ด้วยนะคะแล้วก็
请注意，你已进入监控区域。
โทรมาต่อว่าเธอว่าทำไมแค่เด็กหิวข้าวกะแค่ข้าวทำไมไม่ให้เด็กกิน เธอก็เล่าให้ฟังว่า สามีไม่มีงานทำเธอทำงานคนเดียว แล้วเงินค่าใช้จ่ายเงินจ่ายค่าบิลค่าเช่าบ้านค่านู่นนี่นั่นมันไม่พอใช้ แล้วกับข้าว ซื้อมาก็ต้องกระเบียดกระเสียนกิน กินวันละนิดวันละหน่อย แล้วฉันมีลูกเล็กอีก2 คน เมียเก่าก็เลยบอกว่าฉันจะไปฟ้องศาลนะคะว่า ฉันจะ ให้เขา เอาลูก2 คนของเธอ ไปจากเธอนะคะ พอสามีรู้ดังนั้นสามีก็โกรธว่ากะอีแค่ซื้อข้าวเอาข้าวให้เด็กคนหนึ่งกิน มันจะหมดอะไรกันนักกันหนา เธอก็เถียงไปนะคะว่า ก็ฉัน หางานทำคนเดียว คุณไม่กระตือรือร้นเลย ฉันบอกคุณแล้วว่าให้ออกไปหางานทำคุณก็ไม่กระตือรือร้นที่จะไปหางานทำโยนภาระมาให้ฉันคนเดียว ลูกก็ลูกของคุณทำไมฉันจะต้องไป รับผิดชอบชีวิตลูกของคุณ นะคะซึ่งเรื่องราวนี้ไม่รู้จะจบอย่างไรนะคะเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์ก็ลบโพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็มีคอมเมนต์นะคอมเมนต์แตกต่างกันออกไป มีทั้งเห็นด้วยกับเธออีกทั้งไม่เห็นด้วยกับเธอ ทีนี้หันกลับมาความคิดเห็นของป้าแก้วนะคะ การที่เราแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขามีลูกติด
请注意，你已进入监控区域。
ลูกเขาเราต้องคิดนะคะ ว่าลูกเขาก็เหมือนลูกเรา เธอไม่ได้มีลูกแค่2 คน เธอมีลูก3 คนนั่นคือลูกติดจากสามีด้วย เป็น3 คนนะคะ กับอีแค่เด็กคนหนึ่ง มันจะกินข้าวกินปลาหมดไปสักเท่าไหร่เองนะคะ ผู้ใหญ่หิวได้ทนหิวได้แต่เด็กทนหิวไม่ได้เด็ก16นะคะ อย่าคิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่16มันก็แค่ตัวเลข เขายังเด็กอยู่นะคะ16ปีนี้ยังเด็กอยู่เลยคิดถึงหัวอกเราสิถ้าเราลูกเราอายุ16ปีแล้วไปอยู่กับแม่เลี้ยงอย่างเงี้ยแล้วลูกเราไม่ได้กินข้าวเราจะมีความรู้สึกอย่างไร นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สามีเพิ่งมาตกงาน เขาไม่ได้ให้เธอหาเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นนะคะอย่าลืมนะคะว่าเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ เขาดูแลเธออย่างดีมีลูก2 คนเขาก็ไม่ได้ให้เธอไปทำงานเขาก็ดูแลเธอเธออยู่บ้านแค่อยู่บ้านเลี้ยงดูลูกนะคะบริหารเงินเขาออกไปทำงานหนักเพื่อเอาเงินมาเลี้ยงดูลูกแต่อีกแค่เขาตกงานไม่นาน คุณคิดว่าคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวหาเลี้ยงเขาแล้วเหรอ คุณไม่นึกถึงตอนที่เขาหาเลี้ยงคุณเลยเหรอ นะคะ ป้าแก้วคิดว่าผู้หญิงคนนี้ช่างเห็นแก่ตัวในความคิดเห็นของป้าแก้วนะคะอย่ามาทัวร์ลงนะคะคือผู้หญิงคนนี้เห็นแก่ตัวมาก คิดถึงแต่ตัวเอง นะคะคือต้องการเป็นคนเป็นผู้รับอย่างเดียวฉันไม่ต้องการเป็นผู้ให้ ใจดำนะคุณกับเด็กเด็ก16 ขวบ นะคะ เพราะว่าใจคุณคิดว่าเขาเป็นลูกเลี้ยงไง คุณก็เลยไม่ได้รักไม่ได้เมตตาเขา ลูกคุณคุณยังรักเลย แล้วไม่ผิดนะคะที่แม่เขาจะโกรธขนาดนั้น เป็นป้าแก้วป้าแก้วก็โกรธนะคะแล้วคุณล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไรนะคะ